สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม วันนี้สิพามายามเบ็ดเหยื่อเขียดครับผมคลองสิบสามคือเก่า นี่ครับหมาย น้ำขึ้นหลายหลายเลยพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับครับผมน้ำท่วมเบ็ดผมครับ มือ วานเนี่ยมาใส่ฝนก็ตก ตกบักแห้งเลยครับ ใส่เกือบบ่แล้ว ใส่ฟ้าฝนหมดแล้ว ครับผมมาติดตามรุ่นกันครับพี่น้องว่ามันสิหมานบ่หมานมื้อนี้เนี่ยเขียด ใส่เบ็ดฟ้าฝนมาสั่นวะ <laughs> โอ้ย เมื่อวานมากับหลานยังเมื่อเช้าหลานบ่มานำเลยมีแต่ขี้ตมย่างยากครับนี่เบิ่งเลย เอาครับผมไปติดตามยามเบ็ดกันครับผม รุ่นกันพี่น้องเอ้ย ไปกันครับ โอ้หลังแรกบ่ถือเอ้ยพี่น้อง บ่ถือ โอ้ย โอ้น้ำท่วมเบ็ด น้ำมันท่วมเบ็ดไปครับพี่น้อง ไปรุ่นกันครับ โอ้ เบิ่งหลังนี้ก็เป็นจังซี่เนาะพี่น้อง โอ้ยางยาก โอ้โหแม่น ตีรอนครับหลังนี้ หลังนี้กงคงนงนะพี่น้องโอ้ ยางยาก กล่องสั้นกัน ขออภัยเด้อพี่น้องครับ โอ้ ฟังยางยาก โอ้อยู่อยู่ปะคอครับพี่น้องเห็นอยู่นั่น เห็นบ่ครับ นั่น นั่นนั่นเห็นบ่ ปลาคอปลาคอ เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ ตัวงามนะครับพี่น้อง คอครับโอ้กินเลือกป้อม ไป โอ้ขึ้นไปปลดทั้งตะฟังพี่น้อง อึ๊บ นี่ครับผม อ่ะขออนุญาตปลดพี่น้องกินลึกครับ ไปครับ พี่พน้องยามไปคือเก่าแล้วครับผม โอ้ โห ลังนี้เป็นไงเนาะคือบืนไปเอ้าโบแมน ว่ามันเป็นโอ้ยูพี่เบ็ดอะ โอ้ เป็นจังซี่พี่น้อง มึงด้วยน่ะเบ็ดผมจนหัก เบ็ดหักคอรอเลย แต่ว่าป่าบ่อยู่ โอ้ เบ็ดหักเลยครับ โอ้ เอาเอาจะค่อยมากู้เอา โอ้บ่อยู่ เมียบเอ็ดเล็ด ไป รุ่นกันยาวๆครับพี่น้อง ได้ไปแล้วตัวนึงละ แล้วนี่ก็บ่ถือตีร่อน ว่าหันใส่กล้อง ติดกับตัว โอ้บ่เข้าท่าพี่น้อง มันสั่น ภาพมันสั่นครับผม ไปนี่ใส่กล้องปกติขากล้องปกติคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง หลังนี้ถือเด้ครับ ถือจนตายแล้วมั้งนะผมว่าโอ้เห็นแต่ปลา โอ้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ถือจนตายแล้วพี่น้อง <laughs> เอาครับผม ตาย จะว่าขาวเออเตอร์ เอา มาปลดว่ากันพี่น้อง ตุนกันต่อไปครับผม เบื้องหลังนี่ครับผม จมดิ่งไหมครับพี่น้องเห็นไหม เอาเดี๋ยวผมจะไป ลงไปเบิ้งนะครับเด้อพี่น้อง เป็นยังไง ผมลงไปเบิ้ง ปลาคอครับตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาขออนุญาตปลดครับผม พี่น้องครับ เบ็ดผมหายหลัง ใส่ไปหมดเลยครับ เปลี่ยนเนาะครับผม ไปโคเล่เบิ่งก่อนครับ ยังอยู่บ่ ปลาใหญ่บ่ครับพี่น้องเบ็ดถอนหายไปเลยครับ เอ้าบ่เป็นหยังครับผม ถอนหายไปเลยครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวผมลงไปใส่อยู่ตรงนี้ ปลาใหญ่บ่ หายก็หาย หายเก่าโตไหม <laughs> นี่แหละครับผมปัญหา ตัวใหญ่กิน เบ็ดบ่ถอนกะ ไอ เบ็ด ง้างเบ็ดล้าครับ กรณีนี้เบ็ดถอนหาย หายต่อมเลย <laughs> โอ้เป็นไง น้ำมันท่วมครับผมน้ำมันขึ้นมาท่วม ปลาก็เลยกินบ่ดีบัดนี้ เอ้าบ่เป็นหยังครับผมรุ่นกันไปเรื่อยๆยาวไปนี่นะครับผม มันเป็นยาวครับ หลังนี้ถือได้พี่น้องถือได้ครับพี่น้องข้างใน ถือครับถือ ถือแน่นอน อันนี้ถือแน่นอน จึบจึบอึ๊บนี่ นี่นี่ครับ ไอ้ ปลาคอ ตัวกำลังงามครับผม โอ้ก่อตาเลย กำลังปนกำลังเจียวพี่น้องใส่นี่ เอาขออนุญาตปลดครับผมแต้มที่สี่แล้ว หลังถัดมากับมุนอุยปุยกันพี่น้อง ต่อกันนะครับเนี่ย ไม่รู้สิอยู่บ่อยู่ โอ้ อยู่บ่เนาะแบบนี้ บ่ยุบบ่ยับจังหน่อย โอ้บ่อยู่อีหลีพี่น้อง เกาะต้นหญ้า บ่อยู่ครับ หลุดไปแล้วอ่ะบ่เป็นหยัง รุ่นหลังข้างหน้ากันครับผม พยายามว่าเก็บเบ็ด อึ๊บโอ้น้ำขึ้นหลาย น้ำขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมัก ตกปงตกป่ากันมาได้ครับเด้อคลองสิบสาม น้ำขึ้นอุดมสมบูรณ์ครับเบิ้งเขียดร้อย สังเกตเบิ้งเขียดรถพี่น้อง ร้อยแองแรงอยู่สิ โอ้ ปลาหลายได้อครับผมคลองนี่ อุดมสมบูรณ์ครับผม เออโว้ไก่เอ้า กำลังสิเว้า ถือเดี๋ยวต้นพี่น้องนี่หลังนี่ถือครับผม บึบบึบบึบอยู่นี่ ปลาอย่างปลาคอคือเก่าเลยครับพี่น้องพันหญ้าเอาหลอดอยู่ ครับพี่น้อง ตัวกำลังมึนกำลังห่าวนะพี่น้อง เอาขออนุญาตปลดครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อกี้หลังเราแล้วครับผมหอดต้นไม้นี่ ผมใส่มาเมื่อคืนนี่ หมาเห่า ก็ <laughs> เลยเฝ้ากลับ จะประมาณสองหลัง อันนี้ก็บ่ถือ หลังนี่ว่างเลยฮะ เบ็ดหายอีกแล้วพี่น้องโอ้ยังอยู่ยังอยู่นั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ครับผม นี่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  เดี๋ยวเด้อครับแป๊บนึง นี่พี่น้อง กำลังห่าวครับผม ตัวกำลังห่าว โอ้ ใส่นี่หลายครับพี่น้อง ครับผมแต้มที่หกแล้วไปครับหลังสุดท้ายแล้วบาน ท้ายแล้ว ว่างเดี๋ยวเนาะหลังสุดท้ายเฮ้ยเบ็ดผมไปใส่ อย่าบอกด้วยว่าถอนนี่พี่น้อง ฮะ โอ้โบแมนอยู่พี่โอ้ลงมอง โอ้ย <laughs> เบาดาลงมองพี่น้องไอ้พี่ บ่ถือครับผม โอ้ย <laughs> ครับบรรยากาศยังไม่เศร้าพี่น้องไกลกะขัน สุดยอดเลยครับผม ไปตื่นสายบ่เห็นนะครับบรรยากาศแนวนี้ ตะเวนยังบ้านได้ขึ้นนะพี่น้อง บ่าวดามาแต่เช้าตะเวนได้ทั้งที ครับผมเอา ผมค่อยไปสรุป ผลงานกันครับผมเมื่อเนี่ย นี่ได้หลายบันไดครับผม ครับพี่น้อง สรุปผลงานกันครับพี่น้องเมื่อเนี่ย <laughs> นี่แหละครับผม หก หกโตครับพี่น้องนี่เบ็ด เบ็ดชุดใหม่ที่ผมเฮ็ดมา เอามาตะบาน ตัวใหญ่เติบอยู่เลยครับพี่น้อง หก ปานคอหกตัวครับผมหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับเมื่อนี้ ได้หกตัวใส่ท่ามกลางสายฝน โอ้ เหตุการณ์ต่างๆจาก ฝนตก ยังมาเศร้ามายามกันถึงเบ็ดหักถึงเบ็ด หลุดหายครับผมถึงหักถึงหลุดหาย ก็ถือว่าได้หกตัวก็ถือว่า คุ้มอยู่ครับผม หายไปหลังหนึ่งบ่เป็นหยังครับผมซ่อมไม่ได้ <laughs> ครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวดา พาเลาะทุ่งเลาะท่าต่อไปครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ได้อำลาพระจากครับพี่น้องสิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ